ฟ้ามาที่นี่เหมือนกันเหรอแต่งตัวเหมือนอ้อมเลยอะ
เราดูเหมือนอ้อมขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าดูมันผ่านอะเราก็นึกว่าอ้อมนี่แหละ
น้องลืมอะไรหรือเปล่า
คะ
อ๋อ โทษที โอเค โอเค เรื่องของตามสบายนะ
เป็นไงห้องสวยไหม
อืมสวย แถมยังกว้างอีกด้วย แกไปหามาจากไหนเนี่ย
ก็แม่ฉันเป็นเพื่อนกับเจ้าของห้องเนี้ยก็เลยได้ราคาพิเศษมา
จริงเหรอ ฉันนี่โชคดีจริงๆเลยนะที่มีเพื่อนแบบแกอ่ะ
งั้นฉันไปเก็บของก่อนนะแกก็ใช้ตู้ทางขวาละกัน
งั้นเดี๋ยวฉันขอนั่งเล่นแป๊บนึงนะ
เฮ้ยแกจะนั่งบนเตียงแบบนั้นไม่ได้นะอ้อมแกยังไม่ได้อาบน้ำอ่ะ
แกนี่ดุเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ เอ้า อามโทรมานี่ ฮัลโหลอาม
เป็นไงบ้างห้องโอเคไหม
โอเคสิ อยู่สบายเลยแหละ
แล้วอ้อมโอเคหรือเปล่าอ่ะอยู่กับฟ้า
แป๊บหนึ่งนะอาม
ทำไมอามต้องคบกับอ้อมด้วยนะ
ทำไมอามถามแบบนั้นน่ะ ฟ้าเป็นเพื่อนอ้อมนะ
อามกลัวว่าฟ้าจะไม่พอใจที่เราคบกัน
ฟ้าไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก อามไม่ต้องคิดมากนะ
แกแต่งตัวไปไหนแต่เช้าเนี่ยอ้อมวันนี้มีเรียนด้วยเหรอ
ฉันจะออกไปเที่ยวกับอามอ่ะ
อ๋อเหรออืมเที่ยวสนุกนะ
จ้า เดี๋ยวไว้ฉันซื้อขนมมาฝากนะ
เดี๋ยวฉันไปเปิดเอง
ฟ้าอ้อมอ่ะ
อาม อ้อมบอกให้รอหน้าบ้านไง
ก็อ้อมช้าอามรอไม่ไหวเลยเข้ามารับ
งั้นเรารีบไปกันเถอะ รบกวนฟ้าหมดแล้วเนี่ย
ขอโทษนะฟ้าไปไปกัน
ฟ้าไปก่อนนะ
วันนี้อ้อมแต่งตัวสวยจังเลยครับ
สวยตรงไหน
น้ำมาแล้วครับฟ้า
รู้ได้ไงเนี่ยว่าเราหิวน้ำขอบใจนะ
ฟ้ามาที่นี่เหมือนกันเหรอแต่งตัวเหมือนอ้อมเลยอ่ะเราก็นึกว่าอ้อม
แล้วแต่งตัวแบบนี้ไม่สวยเหรอ
เออเออก็ก็สวยดี
ว่าแต่เราดูเหมือนอ้อมขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าดูมันผ่านอ่ะเราก็นึกว่าอ้อมนี่แหละแต่งตัวซะคล้ายเลย
จริงเหรอ
งั้นเราไปก่อนนะอ้อมคงนอนแล้วแหละ
เหมือนอ้อมเหรอ
อ้อม อ่ะ น้ำ
ขอบใจนะ แล้วของอาร์มอ่ะ
ฟ้ากินไปแล้วอ่ะ
ฟ้า ฟ้ากินไปได้ไงอ่ะ ฟ้ามาที่นี่เหรอ
ใช่ อามไปเจอฟ้ามา แต่งตัวเหมือนอ้อมเลย มองข้างหลังก็นึกว่าอ้อม ก็เลยเอาน้ำไปให้อ่ะ
ฟ้าเนี่ยนะจะแต่งตัวเหมือนอ้อม ปกติอ่ะ ฟ้าแต่งตัวคนละแนวกับอ้อมเลยนะ หรือว่าอาร์มแอบเอาน้ำไปให้สาวคนอื่นมา
อ้อมก็พูดไปเรื่อย ฟ้าจริงๆ
ฮันแน่ มีพิรุษนะ
อะไร ไม่มี
บอกมาเลยนะว่าใครอ่ะ
ไม่บอก
ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ สแกนนะ
นี่นะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องลืมอะไรหรือเปล่า
คะ หนูลืมอะไร
อ๋อ โทษที พี่ทักผิดคนอ่ะนึกว่าน้องคนเมื่อกี้
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค โอเค เลือกของตามสบายนะ
โอ๊ย เด็กนี่ เดินผ่านหน้าบ้านคนอื่นยังเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านเขาอีก อย่ามาเดินผ่านแถวนี้อีกนะแม่จะทุบให้ ค่ะค่ะเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย มาจอดขวางหน้าบ้านคนอื่นได้ไงเนี่ยคนยิ่งรีบๆอยู่ นี่ รถเธอใช่ไหมคันนี้ ย้ายเดี๋ยวนี้เลยนะ
หนูเพิ่งเดินมา จะเป็นรถหนูได้ไงคะ
ก็ฉันเห็นเธอลงจากรถเมื่อกี้อย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้หน่อยเลย
คุณพี่คะ หนูไม่มีรถเลยซ้ำ
ยังยังไม่เลิกแถอีก วันก่อนก็แกใช่ไหมที่มาทิ้งขยะหน้าบ้านฉันอะ
ไปกันใหญ่แล้วนะคะคุณพี่ หนูเพิ่งเคยเดินผ่านหน้าบ้านคุณพี่ครั้งแรกเอง
โอ๊ยแล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ยออกไปก็ไม่ได้
แต่ทะเบียนรถนี้คุ้นๆนะคะ เหมือนของเพื่อนหนูเลย แกมาหาฉันที่รถเดี๋ยวนี้เลยนะ เออ
จะเอายังไงเนี่ยน้อง
เดี๋ยวพี่รอแป๊บนะคะ
อ้อม
อ๋อ นี่เรียกพวกมาเหรอ แต่งตัวมาเหมือนกันด้วย
ไม่ใช่ค่ะคุณพี่ ฟ้านี่รถแกปะ
รถเด็กนี่เองเหรอ แสดงว่าวันก่อนก็เป็นแกใช่ไหมที่ทิ้งขยะหน้าบ้านอะ
อะไรป้า อย่ามาพูดมั่วๆนะ ถ้าไม่มีหลักฐานฉันฟ้องหมิ่นประมาทได้นะ
แกใจเย็นๆ ขอโทษนะคะคุณพี่ เดี๋ยวให้เพื่อนย้ายรถให้ค่ะ
เออ ก็รีบไปสิ ยืนรออะไรอะ
ฟ้า ทำไมแกทำตัวแบบนี้
แบบนี้คือแบบไหนอะ
ทำไมแกสร้างปัญหาแบบนี้ล่ะ แถมยังแต่งตัวเหมือนฉันอีก คนอื่นเขาเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ย
เออโทษทีละกัน อีกอย่างฉันก็ไม่แต่งตัวเหมือนแกด้วย อีกคิดไปเองหน่อยเลย
เออเออ วันหลังก็อย่าทำแบบนี้อีกละกัน ฉันไม่อยากโดนคนอื่นบ่นละ
แกพูดจบยัง ฉันมีนัด ไปละ
ฮัลโหลครับ ครับผม เม็ดกาแฟวันก่อนที่สั่งได้หรือยังครับ ครับผม เดี๋ยวเอาโกโก้เพิ่มอีกสองถุงนะครับ น้อง จะไปไหนอ่ะยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
เออเท่าไหร่นะคะพี่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่คิดให้ สแกนนี่ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยน้อง เดี๋ยว
มานี่หนึ่งกล่องค่ะ เท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบบาทจ้า เดี๋ยวนะนี่ยังกล้ามาร้านฉันอีกเหรอ มันนี่เลย ไปโรงพักกัน
อะไร ไปโรงพักทำไมคะ นี่หนูมาซื้อของนะ
ซื้ออะไร เมื่อกี้เธอมาขโมยของร้านฉันนี่ยังจะกล้ากลับมาอีกนะ
ขโมยอะไรคะ หนูเพิ่งมาซื้อของร้านพี่เนี่ย
จะไม่ใช่เธอได้ไง แต่งตัวแบบนี้ ทรงผมแบบนี้ เธอนั่นแหละ
พี่ว่าอะไรนะ แต่งตัวแบบนี้ ทรงผมแบบนี้ หนูว่าน่าจะมีอีกคนนะ
ใครอ่ะ
แกจะเคาะทำไมเนี่ยกุญแจแกก็มี
ว่าไงน้องจำพี่ได้ปะ
เออใครคะ อ้อม นี่แกพาใครมา
ก็พี่เจ้าของร้านกาแฟไง ที่แกไปขโมยของเขาอ่ะ
อย่ามาพูดพล่อยๆอะไรแบบนี้นะ ไหนอะหลักฐาน
ก็กล้องวงจรปิดร้านพี่เขาไง
เออใช่ก็กล้องวงจรปิดร้านพี่อ่ะจับได้ว่าเป็นเธออ่ะขโมยถ้าเธอไม่เอาของมาคืนหรือว่าจ่ายตังค์นะพี่แจ้งตำรวจ
ว่าไง อยากให้พี่เขาแจ้งหรือเปล่า
จะเอาไง
อืม
แค่เนี้ย
ขอโทษพี่เขาด้วยสิ หนูก็ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ
ไม่เป็นไร วันหลังอ่ะอย่าทำอีกนะพี่เห็นว่ายอมรับผิดก็เลยไม่เอาเรื่อง ไปละ
ฟ้า แกจะไปขโมยของพี่เขาทำไม แกก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนี่
โอ้ยของนิดๆหน่อยๆเองแค่นี้ทำเป็นโวยวายไปได้
นิดหน่อยสำหรับแก แต่คนอื่นมันไม่นิดนะสิ แกไม่เห็นเหรอ พี่เจ้าของร้านเขาเดือดร้อนอะ ฉันไม่อยากให้แกเป็นแบบนี้นะฟ้า แกอะแต่งตัวเหมือนฉันได้ แต่แกอย่าไปสร้างเรื่องสิ
เออเข้าใจแล้วนะบ่นเป็นคนแก่ไปได้
ฟ้า วันนี้แกอย่าไปก่อเรื่องอีกนะ
รู้แล้วนะ
ฮัลโหลอาม อ้อมว่าจะไปตัดผมอะ ก็อามชอบผู้หญิงผมสั้นไม่ใช่หรอ อ้อมว่าจะไปตัดให้ถึงติ่งหูเลย แล้วก็ตัดหน้ามาด้วย แบบนี้อามยิ่งชอบเลยเหรอ งั้นเดี๋ยวอ้อมไปตัดเลย จ้าแค่นี้ก่อนนะ
อ้อมแกจะไปตัดผมเหรอ
อืม ก็ช่วงนี้มันร้อนอะแล้วก็อามก็บอกว่าชอบผู้หญิงผมสั้นด้วย
จริงเหรอแก
อืม สายละ เดี๋ยวฉันรีบไปเรียนก่อนนะ ฉันไปก่อนนะ
ผมสั้นเหรอ
ตัดมาจริงด้วยแฮะ
อ้อมไหนแกบอกว่าจะตัดผมสั้นไง
อืม ก็ฉันเสียดายอะ เลยไม่ตัดละ
นี่แกหลอกฉันเหรออ้อม
ฉันหลอกอะไร นี่อย่าบอกนะ ว่าได้ยินที่ฉันคุยกับอาร์มเมื่อเช้าอะ โกรธเหรอ ฉันยอมรับก็ได้ว่าตอนเช้าอะฉันแกล้งคุยโทรศัพท์จริงๆ แต่แกดันทำตามฉันเนี่ยสิ แบบนี้มันไม่ถูกนะฟ้า
ทำไมอ่ะนี่มันตัวฉันฉันจะทำอะไรก็ได้แกจะมายุ่งกับฉันทำไม
ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอก ถ้าแกไม่ไปทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดว่าเป็นฉันอะ แกอะดูดีจะตาย จะมาแต่งตัวเลียนแบบฉันทำไม
จะดูดีไปทำไมยังไงก็ไม่มีใครชอบฉันอยู่ดี
แกก็เลยอยากเหมือนฉันเนี่ยนะ ฟ้า แกไม่จำเป็นต้องเหมือนใครหรอกนะ แกเป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุดแล้ว ฉันว่าฉันจะย้ายออกแล้วนะ อยู่ที่นี่ไปอะฉันว่าแกคงอึดอัด
อืม ฉันขอโทษนะแก
ไม่เป็นไร ถึงฉันออกไปอะเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะ
ขอบคุณนะอ้อม ฉันทำขนาดเนี้ย แกก็ยังไม่เกลียดฉัน
ก็แอบเกลียดอยู่นะบางทีอะ
อืม ฉันขอโทษนะ
ฉันล้อเล่น ใครจะไปเกลียดเพื่อนลงล่ะ ฟ้า แกอย่าพยายามเหมือนคนอื่นเลย เป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุด สักวันก็จะมีคนชอบในแบบที่แกเป็น อย่าคิดมากเลยนะ
อ้อม
อ้าวฟ้า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอแกเลยอะสวยขึ้นเยอะเลยอะเนี่ย
แกก็ไม่แวะมาหาฉันที่ห้องเลยนะ ฉันเหงามาก
จริงอะเหงาจริงเหรอ ได้ข่าวว่ามีแฟนแล้วนี่
แฟนกับเพื่อนมันก็ไม่เหมือนกันไหมล่ะ
จ้า ไว้ฉันแวะไปหานะ อยู่คนเดียวอะก็เก็บห้องบ้างล่ะ
แกก็แซวแรงเกินไปปะ ฉันก็เก็บอยู่แล้วแหละ อ่ะ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ ฉันมีนัดกินข้าวกับพี่สิงห์อะ
แหมจ้า ไว้เจอกันนะ
ไปละ